ท้อได้ไม่รู้กี่ครั้งแต่กูถอยไม่ได้สักคนเพราะกูเกิดมาจน หากินบนความอดทนที่คนมันมีไม่เข้าใจ ไอ้คำว่าอดตายความหมายมันเป็นอย่างไร ไม่มีแรงแต่กูต้องสู้เพราะว่ากูไม่ใช่เด็กน้อยที่คอยให้พ่อแม่มาอุ้มเดิน เส้นทางชนชั้นแรงงานที่เผชิญทางที่เดินที่เดิมก็มีเท่านี้
แต่นกก็บ่รู้เด้ว่านกเฮ็ดไลฟ์สดส่วนตัวของนกสิมีคนเบิ่งนกบ่นะครับ อันนี้นกก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่ามันเกิดความคิดขึ้นมาว่านกอยากทำครับ ครั้งหนึ่งนกก็อยากทำว่า อยากใช้หัวคิดตัวเองในรูปแบบของตัวเองจริง ๆนะครับ ของวงเราก็ create ออกมาอีกแบบหนึ่งแต่ของส่วนตัวเราก็อีกแบบหนึ่งนะครับ ที่เป็นไลฟ์สดนะครับ ก็อยากก็หวั่นๆอยู่ว่าพี่ๆแม่ๆจะไม่เข้าดู <laughs> นะครับ ถ้านกทำจริงๆ ก็อย่าลืมเข้าไปให้กำลังใจนกด้วยนะครับ ในกลุ่มปิดนะครับ ไม่ว่าจะในรูปแบบไหนแต่นกบ่เอาเปรียบพี่น้องแน่นอนครับบ่ว่าสิเป็นเรื่องผลงาน เรื่องโชว์เรื่องดนตรีเรื่องฉากพ็อปต่างๆ คือตอนนี้นะครับ ก็ถือว่าลงทุนไปเยอะมากๆนะครับ แต่ว่าอันนี้นกต้องขอบคุณผู้ใหญ่นำครับ แม่นกนี่แหละบ่ว่าสิเป็นแม่หอยบ่ว่าสิเป็นแม่แตงบ่ว่าสิเป็นแม่น้อยนะครับ ที่สนับสนุนเรื่องไลฟ์สดนะครับ ให้นกพงศกรทำโรงละครเล็ก เพื่อตอบแทนแฟนๆในผลงานที่มีคุณภาพบ่เอาเปรียบพี่น้องในการเข้ากลุ่มแน่นอนครับบ่หากินง่ายรับรองว่าบ่ให้พี่น้องได้ติในเรื่องเบื้องต้นนะครับอย่างหน่อย686คนอยู่นี่ก็ต้องเบิ่งนกละ <laughs> เอาดูจ้าทำเลยไลฟ์ของลูกขอบคุณครับนะครับ แต่นกก็ไม่แต่มันว่าเป็นว่านกสิแบบว่า เอาทำฝั่งหนึ่งแล้วไม่อยากทำทางหนึ่งนะครับ นกบอกเลยว่าในส่วนของไลฟ์วงเสียงวิหคนะครับในขององค์กรของนกนกก็เต็มที่ที่สุดเหมือนกันนะครับ แต่มันจะเป็นคนละรูปแบบกับสิ่งที่นกจะทำนะครับสิ่งที่นกเสียก็คือมันเซอร์ไพรส์ครับเซอร์ไพรส์เอาไว้ให้พี่ๆแม่ๆได้ดูทีเดียวดีกว่าครับขอบคุณมากเลยนะครับกำลังใจให้ทุกคนนะครับ เหนื่อยกายได้แต่เราอย่าเหนื่อยใจให้กำลังใจจากของ เอากำลังใจจากคนรอบข้างแล้วก็เอากำลังใจจากนกนะครับนกกับเป็นกำลังใจทุกคนเลยที่กำลังเบิ่งตอนนี้ <coughs> กำลังใจให้ทุกๆคนเลยครับ ที่กำลังชมในตอนนี้นะครับว่าทุกคนสิอยู่ในสถานการณ์ใดเจอปัญหาใดนะครับนกพงศกรก็ขออยู่เคียงข้างทุกคนนะครับ